บรรยากาศงานทิ้งกระจาดนะครับ วันที่ 17 กันยายน 2568 นะครับ ของศาลเจ้าหลวงพ่อประสีซำเทียนไก่นะครับ ซอยพุทธบูชา 39 แยก 5 นะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ของศาลเจ้าหลวงพ่อประสีนะครับ ก็มาจาก ทุกสารทิศนะครับ มาร่วมทำบุญในงานทิ้งกระจาดหรืองานซิโกนะครับ งานประจำปี ของศาลเจ้าหลวงพ่อประสีนะครับ ประชาชน ที่มารับของแจกนะครับ ก็ เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบดีนะครับ ในปีนี้นะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ทุกกองบุญนะครับ ทุกท่านนะครับที่ร่วมทำมานะครับ ก็เป็นมหาบุญมหาทานเป็นมหาบารมีนะครับ ให้กับ ตัวเองและครอบครัวนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังดังใจปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
มามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขามามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขามามิหัง ข้าพเจ้า ขอถวาย เครื่องสักการะ องค์พระยุทธนา มาลีพันธ์ ขอเป็นตัวแทน หลวงพ่อโอภาสี และเหล่าเทพเซียน ณ สถานที่แห่งนี้